พระมหาธาตุแก่นนคร ตั้งอยู่ภายในวัดหนองแวงพระอารามหลวง ริมบึงแก่นนครถนนกลางเมือง มีลักษณะเด่นคือมี เก้า ชั้น โดยหลวงพ่อคูณขันติโกเป็นผู้ริเริ่มต้น เพื่อเทิดพระเกียรติ ทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปีในหลวงรัชกาลที่ เก้า และครบ สองร้อย ปีเมืองขอนแก่น เริ่มสร้าง เจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ใช้เวลาสร้างทั้งหมด สิบ ปี โดยทั้ง เก้า ชั้นจะรวบรวมสิ่งต่างๆ มากมาย อาทิเช่น พระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันต์ รวมทั้งเรื่องราวนิทาน พื้นบ้าน ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรม เรื่องเล่าต่างๆ รวมถึงมีรูปปั้นหลวงปู่คูณขันติโกผู้ก่อตั้งวัด เวลาเปิด หกโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น การเดินทางมีรถสายแปดผ่านหรือเรียกแท็กซี่และวินจักรยานยนต์รับจ้างได้